เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวมาดูแมตช์นี้ละกันนะครับผมแมตช์นี้ก็ชื่อนั่นเนี่ยเจอคู่แข่งที่เรียกได้ว่าอืมก็เล่นดีนะครับผมเล่นหมดจดเลยคนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าคนนี้เขาเล่นเป็นยังไงนะครับชิน่าจะแพ้แบบหมดรูปหรือว่าชนะไหมนะครับผมสำหรับแมตช์นี้นะครับมาจังหวะนี้ครับเดบรอย ให้ออกมา อ่า คลิปนี้ไม่ได้มาสอนนะครับคลิปนี้ก็เป็นแมตช์แมตช์หนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างแข็งนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กับทีมของตัวเองดูนะครับว่าเขาเล่นยังไงนะครับคนนี้เนาะนะครับเผื่อที่จะเอาไปเป็นทำประโยชน์นะครับผมอ่ะเพราะว่าแต่ละคนก็มีรูปแบบการขึ้นเกมการจบสกอร์อะไรต่างๆของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับจังหวะนี้จะพลิกเลยแล้วก็ยิงเลยครับจังหวะนี้ไม่คิดเยอะนะครับผมเล่นให้ง่ายที่สุดนะครับอ่ะขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งลูกครับจังหวะนี้ มา ตุลาม จังหวะนี้หลุดมาเฉยเลยครับแล้วเอาวาเลสแตะให้หมูเสียล่าเลยครับลูกนี้ โดนตีตื้นครับเขาโจมตีค่อนข้างเร็วนะครับผมอ่ะสำคัญเลยเขา มองออกครับว่าเขาควรที่จะจ่ายไปตรงไหนแล้วก็จบยังไงนะครับผม อันนี้เป็นข้อแรกเลยนะครับก็คือตัดสินใจเร็วนะครับผมคู่แข่งคนนี้ค่อนข้างที่จะตัดสินใจเร็วแล้วก็แทงเร็วครับนี่ มาเรื่อยๆเลยครับแล้วลาฟินยาจังหวะนี้จี้เข้าหน้าเปิดเข้ามาได้ยิงลูกนี้โรดิโกให้มัวซีล่าครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเขาไม่ฝืนนะครับผมอ่ะหลักการสำคัญเลยคืออย่าฝืนนะครับถ้าเราไม่ฝืนยิงไม่ฝืนจบในตัวที่แบบไม่มีมุมจบอะนะครับ เราจะได้ประตูง่ายๆเลยที่แบบมองหาตัวที่ว่างนะครับคู่แข่งคนนี้ค่อนข้างที่จะมองเห็นว่าตัวเองมีจุดเด่นอะไรนะครับอ่ะก็คือคนนี้เนี่ยเขามองแล้วว่า ตำแหน่งของมูเซียล่าที่ยืนโล่งๆนะครับสามารถที่จะเป็นตัวที่ว่างแล้วก็มีพื้นที่ในการยิงนะครับทั้งสองจังหวะเลยนะนะครับอ่าถ้าเรามองทีมของเราเป็นนะครับบางคนเนี่ยตะบี้ตะบันยิงนะครับ ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้ลูกยิงที่แบบควรที่จะได้อะไรแบบนี้นะครับมันก็ยิงติดอะเนาะนะครับผมเสียโอกาสไปนะครับพยายามมองทีมตัวเองว่าในแต่ละจังหวะเนี่ยเราควรที่จะยิงในรูปรูปแบบในลักษณะไหนนะครับคนนี้ค่อนข้างที่จะตัดสินใจดีแล้วก็ตัดสินใจเร็วนะครับผมอ่ะอันนี้ที่เราก็จะวิเคราะห์คู่แข่งให้นะครับผมอ่ะ ถ้าเรา เป็นคนที่แบบ อ่าไม่ค่อยนิ่งอะไรแบบนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อที่จะทำให้ตัวเองนิ่งขึ้นนะครับแล้วดูจังหวะนี้ครับชินาก็ไม่เลือกให้แบบหลุยส์โซเลสยิงนะครับเลือกไปให้เดอะบอยนะครับผมจังหวะนี้แต่ที่จริงก็ กดให้โซเลสยิงอ่ะแต่มันไม่ยิงครับมันเป็นเลือกจ่ายก็ไม่เป็นไรให้ตัวไกลยิงก็ได้นะครับผมโอกาสน้อยมากนะครับสำหรับชินาแมตช์นี้เนี่ยผมสองครั้งได้มาสองประตูคู่แข่งค่อนข้างโอกาสเยอะนะครับผม อ่ะดูความนิ่งของเขาครับอ่ะเขาเก็บบอลได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วดูการออกบอลครับหนึ่ง สองไปเรื่อยๆครับเห็นไหมเขาไม่เก็บบอลนานนะคนนี้นะครับอ่ะจังหวะนี้เราตัดได้ครับตัดได้เป็นเกมสวนบ้างที่นี่ครับ ขึ้นมาเดบรอยจิ้มมาจังหวะนี้อือหือ แล้วก็ pressing ค่อนข้างเร็วครับคนนี้เราค่อนข้างตายไวนี่ผม บอลตายไวครับ อ่าดูครับ โอ้โหสองก็ยังเอาไม่อยู่ครับแล้วการเลี้ยงบอลของเขาค่อนข้างดีนี่ครับผม อ่าสำคัญเลยก็คือการเลี้ยงบอลด้วยอนาล็อกครับและจังหวะนี้ก็เข้าทางให้เขาได้ซ้ำครับอือหือบทจะเป็นใจก็เป็นใจซะงั้นครับ มาออกข้างครับจังหวะนี้ จี้ขึ้นหน้ามาลูกาโมดิครับเข้ากลางหนึ่งสองครับอืมจังหวะนี้เดอะบอยควรที่จะให้เดอะบอยครับแต่ชิน่าเนี่ย ตัดสินใจเร็วไปนิดนึงครับไปยัดให้เอโต้ครับโดยโดนปิดไปเลยนะครับจังหวะนี้ มาหนึ่งสองครับ เอโต้ เอโต้อ่ะเดอะบอยบ้างครับแล้วให้มาโลชิกี้พิกอืม จังหวะของคู่แข่งก็ค่อนข้างเร็วกว่าเราหนึ่งจังหวะด้วยนะครับสำหรับแมตช์นี้ เขาค่อนข้างที่จะประกบไวเนาะนะครับเวลาที่แบบเราจะพลิกบอลมายิงเนี่ยนะครับเห็นไหมมาแล้วครับ อ่าพอจับบอลปุ๊บกองหลังเขาวิ่งเข้าใส่เราแล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนี่เห็นไหมนะครับ อ่าพอเราจะพลิกปุ๊บไม่มีโอกาสแล้วนะครับ ก็เรื่องของการคุมเกมด้วยนะครับผมคู่แข่งก็เป็นคนที่คุมเกมดีนะครับผม แล้วก็ดูจังหวะนี้โอ้ยชนเข้าไป จิ้มเข้าไปก็ยังไปได้นะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้เคลียร์ได้แหละครับ แล้วแต่ว่าก็ยังไม่พ้นอันตรายครับเปิดเข้ามา โผล่มายังโดนเดวิดเบคแฮมครับได้ซัดลูกนี้ก็ไม่เป็นไรเอ้ายังไงได้ซ้ำอีกทีนึงชนเสาแต่แล้วก็เคลียร์ไม่ขาดครับลูกนี้โอ้โห เราพลาดครับด้วยความไม่นิ่งนะทุกคนอ่ะที่เรามองว่าอ่าทุกคนลองใส่ความนิ่งเข้าไปนะครับเวลาเล่นเนาะนะครับบางทีเนี่ยเราเล่นด้วยความไม่นิ่งลนอะไรแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยเสียผลประโยชน์หรือว่าเสียประตูได้ง่ายๆนะครับผมอ่ะอันนี้อยากให้ใส่ในรายละเอียดอ่าในรายละเอียดของแต่ละคนเนาะนะครับผมว่า ลองเล่นให้นิ่งนะครับอ่าเล่นให้มีจังหวะของตัวเองนะครับอย่าลนอย่ารีบจนเกินไปนะครับบางทีการที่เราเร่งจนเกินไปอ่ะอยากได้สกอร์คืนอ่ะทำให้เราเนี่ยเสียอีกนะครับอ่ะแบบนี้ก็ยอมรับสภาพเลยว่าแพ้หมดแบบหมดรูปเลยนี่ผมสู้ไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับเอามาฝากเฉยๆนะสำหรับแมตช์นี้นะทุกคนเอาไปปรับใช้กับทีมดูนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม